ครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้เป็นวันที่ สิบสี่ ตุลาคม และผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุนครับ เพื่อนๆครับ ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมามีประเด็นร้อนระอุในตลาด crypto นี่ครับ ก็คือเกิดการ long squeeze ครั้งใหญ่ หรือตลาด crypto เนี่ยเกิดแรงเทขายมหาศาลที่หลายคนไม่เคยเจอมาก่อนนะครับ ต้องบอกว่าในตอนนี้ครับเพื่อนๆ Bitcoin เองเนี่ยได้มีการขึ้นมา pull back แต่ไม่สามารถ break ทะลุผ่าน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ไปได้ ตรงนี้เนี่ยนักลงทุนหลายคนเริ่มจับตาครับว่าจะเป็นการพักตัวก่อนที่จะขึ้นรอบใหญ่หรือจะเป็นการจบรอบขาขึ้นกันแน่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกโครงสร้างโมเมนตัมแท่งเทียนต่างๆนะครับไปพร้อมๆกันนะครับว่าสมมติฐานแต่ละสมมติฐานเนี่ย Bitcoin จะขึ้นก็ต่อเมื่อจะต้องเป็นสมมติฐานไหน และหาก Bitcoin จะลงต่อเนี่ยสมมติฐานของเราเนี่ยจะต้องเป็นแบบไหนกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปอัปเดตข้อมูลในวันนี้พร้อมกันเลยนะครับ ก่อนอื่นก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมกันหน่อยละกันนะครับเอ่อในคลิปนี้เนี่ยอาจจะมาไวไปไวหน่อยละกันนะครับ เพราะว่าผมยังคงอยู่ที่จีนเนี่ยเพื่อนๆแล้วก็เดี๋ยวจะต้องเดินทางไปเที่ยวต่อแหละนะครับ เรามาอัปเดตในฝั่งของภาวะ Fear and Greed Index กันก่อนเลยกันนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ สามสิบเก้า หรืออยู่ในโซนของความกลัวอีกครั้ง หลากหลายครั้งครับ ถ้าเราดูเมื่อไหร่ก็ตามที่ Fear and Greed Index เนี่ยอยู่ในโซนความกลัวหรือเป็นสีเขียวๆครับเพื่อนๆ ต้องบอกว่าหลายคนกลัวแต่ว่ามันอาจจะเป็นโอกาสที่ดีที่สุดก็ได้ หากมีสัญญาณการกลับตัว หรือสมมติฐานเนี่ยต้องเป็นฝั่งขาขึ้นเท่านั้น แสดงว่าโมเมนตัมต้องเป็นฝั่งขาขึ้นด้วยก่อน ถึงจะช้อนในช่วงของโซนกลัวนะครับ โอเคมาต่อในฝั่งของภาวะในเรื่องของ Bitcoin ETH นะครับ Bitcoin ยังคงมีแรงเทขายอยู่ในวันที่ สิบสาม ที่ผ่านมาแล้วก็ ethereum ก็เช่นเดียวกันนะครับ เรามาอัปเดตในฝั่งของโครงสร้างราคาตามความเป็นจริงกันเลยแล้วกันนะครับ ผมขอเริ่มที่ภาพรวมของ crypto กันหน่อยแล้วกันนะครับ อาจจะมาไวไปไวหน่อยนี่ครับภาพรวมของ crypto นะครับมีการดีดตัวขึ้นมาหลังจากที่เกิด long squeeze ครั้งใหญ่นะครับ ราคาล่าสุดนะครับก็ยืนบน อี เอ็ม เอ นะครับที่มีการ cross กันขึ้นนะครับโมเมนตัมในภาพ หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยก็เป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นนะครับที่มีบทบาทมากกว่าอยู่ ในฝั่งโครงสร้างราคาครับก็ยังเป็นฝั่งขาขึ้นเช่นเดียวกัน แต่ว่าล่าสุดกับสัญญาณการอ่อนแรงในภาพ หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยเราต้องเฝ้าจับตากันครับว่าในฝั่งของ total market cap เนี่ยจะมีการหลุด trend line หรือเปล่า ถ้ามาดูตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นจังหวะที่ตลาด crypto เนี่ยจะไปต่อได้ หรือเป็นการพักฐานเพื่อไปต่อนั่นเองนะครับในภาพ หนึ่ง ชั่วโมงนะในภาพ สี่ ชั่วโมงเนี่ยนะครับต้องบอกว่าไม่ได้มีสัญญาณการกลับตัวอะไรให้เราเห็นเลย ซึ่งการแท่งเทียนในการกลับตัวนี้ไม่ได้การันตีว่าเฮ้ยจะกลับตัวได้จริงๆ ฉะนั้นแล้วนะครับใครที่อยากจะรอปลอดภัย อาจจะให้ อี เอ็ม เอ ทุกเส้นเนี่ยนะครับมีการ cross ตัดขึ้นมาหมดก่อนเหมือนอย่างเช่นในช่วงนี้เพื่อนๆคอยโฟกัสในการเทรดฝั่งขาขึ้นก็ได้นะครับเนื่องจากการดีดตัวขึ้นมาเนี่ยไม่ได้มีการ confirm สัญญาณ divergence เกิดขึ้นด้วย แต่ว่าสิ่งที่น่าจับตาที่สุดนั่นก็คืออะไรครับที่ผมได้บอกว่าอย่าพลาดที่อาจจะเป็นการพักตัวก็ได้นะครับเนื่องจากว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยแท่งเทียนใน time frame week week ที่แล้วครับหลังจากที่มีการลงมา throw back เนี่ยนะครับจะเห็นได้ว่า stochastic ลงมา reset แต่ว่าราคาเกิดเป็นการยก low เกิดขึ้น แล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ยปิดยืนเหนือเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบ ใน time frame week ซึ่งในอดีตเมื่อปิดยืนเหนือใน time frame week ใน อี เอ็ม เอ ยี่สิบ เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น ราคาก็ดีดตัวขึ้นต่อ ฉะนั้นแล้วตรงนี้หากภาพรวมของ crypto ไม่ได้หลุด สามจุดเจ็ด trillion นั่นหมายความว่าตลาด crypto อาจจะเป็นเพียงแค่การพักฐานครั้งใหญ่ เพื่อที่จะไปต่ออย่างรุนแรงก็ได้ เพราะเมื่อไหร่ที่มีการ long squeeze ตลาดจะยังไปต่อได้ ไปต่อที่ Bitcoin เลยเลยกันนะครับ ในฝั่งของ Bitcoin เองนี่ครับ มีการลงมา throwback นะครับในภาพ week เพื่อนๆเห็นอะไรไหมครับ นี่มันคือสัญญาณ bullish divergence ในภาพ week หรือเปล่า เอ็ม เอ ซี ดี ในภาพ week คงยืนเหนือศูนย์นะครับทีนี้มาดูในภาพย่อยนะครับในภาพ daily กันบ้าง ก็จะเป็นในฝั่งของสัญญาณ bullish divergence นะครับตรงนี้นะครับอ่าเป็น low ของราคาเลยก็ อาร์ เอส ไอ เนี่ยนะครับทำ high low นะครับก็คือสัญญาณ divergence นั่นเอง ทีนี้เราต้องมาดูในภาพย่อยนะครับว่ามันมีสัญญาณอะไรที่จะการันตีว่านี่คือการ confirm การพักฐานเพื่อที่จะไปต่อ ฉะนั้นเราภาพย่อย ถ้าหาก Bitcoin ไม่หลุด low ล่าสุดครับประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งพัน ดอลลาร์ ผมจะมองโอกาสว่า crypto จะเป็นการพักฐานเพื่อที่จะไปต่อครั้งใหญ่สำหรับการที่ throwback ลงมาเนี่ยของ Bitcoin นะครับในสในกรอบของโซนฟิโบนัชชีเนี่ยก็จะมองเป็นโอกาสที่ crypto จะไปต่อทั้งหมดเลย เพราะว่าถ้าเราดูในฝั่งของสภาพคล่องเนี่ยนะครับจะเห็นว่าสภาพคล่องอยู่แถวๆประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ดอลลาร์นะครับ หากเรามา throwback ในตรงนี้เนี่ยนะครับก็จะมองเป็นโอกาสที่ crypto เนี่ยจะยังไปต่อนะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ดอลลาร์ก็จะอยู่แถวๆนี้ไม่ได้ไกลเลยนะครับ ก็จะมองเป็นโอกาสที่จะยก low เพื่อที่จะลุ้นในการไปต่อ เอาคอยกันบ้างแล้วกันนะครับ เอาคอยเนี่ยเราก็ต้องโฟกัสที่ total market cap สามนะครับ total market cap สามเนี่ยนะครับสี่ชั่วโมงเนี่ยยังไม่ได้มีสัญญาณการกลับตัวที่ confirm เป็นขาขึ้นนะครับเนื่องจากภาพสี่ชั่วโมงเนี่ยไม่ได้มีสัญญาณ divergence เกิดขึ้นด้วยนะครับเราดูที่ภาพใหญ่กันบ้างเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง ภาพใหญ่เองแล้วเนี่ยนะครับมีสัญญาณ divergence เกิดขึ้นหรือเปล่า ก็ต้องบอกว่าไม่ได้มีนะครับแต่ว่าเป็นการยก low นะไส้เทียนมีการลงมาทิ้งนะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ในภาพ week คงยืนเหนือศูนย์แท่งเทียน week นะครับปิดยืนเหนือ อี เอ็ม เอ ยี่สิบนะครับถ้าปิดต่ำกว่าค่อยโฟกัสในการเผ่นออกไปนะครับฉะนั้นเราตรงนี้ยังลุ้นโอกาสในการพักตัวเพื่อลุ้นไปต่อ เพราะมีแรงซื้อกลับขึ้นมาอย่างรุนแรงนะประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับแท่งเทียนตีเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในภาพ Daily เองเนี่ยครับก็รอในการ break out นะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ยังคงต่ำศูนย์นะครับก็แรงซื้อยังคงเบาบางอยู่นะครับแต่แรงขายก็เริ่มอ่อนตัวลงแล้วนะสี่ชั่วโมงนี้ครับต้องรอจังหวะในการลงมา throw back ครับเพื่อลุ้นในการยก low เกิดขึ้นแสดงว่าถ้าหากภาพรวม crypto ของ altcoin เนี่ยลงมา throw back แล้วมีสัญญาณการกลับตัวในกรอบ Fibo ผมจะมองเป็นโอกาสพักฐานของ altcoin และลุ้นในการไปต่ออย่างเช่นคล้ายๆขึ้นกับ บี เอ็น บี ครับที่ บี เอ็น บี เนี่ยมีการลงมาเคลียร์ long squeeze และกลับไปทำ all time high ได้ แต่ว่าล่าสุดเนี่ยก็มีสัญญาณการอ่อนแรงเช่นเดียวกัน ฉะนั้นผมจะมองเป็นการ sideway ออกข้าง หลังจากที่มีการทำ all time high ใหม่หรือ long squeeze ใหม่เนี่ยก็จะลุ้นในการไปต่อได้นะครับถ้าโครงสร้างมีการยก low เรามาดูตัวอย่างอย่าง ethereum กันบ้างนะครับ ethereum เนี่ยก็ยังไม่สามารถ break out ได้ ในภาพสี่โมงเนี่ยก็ไม่ได้มีสัญญาณการกลับตัวเกิดขึ้นด้วย ฉะนั้นแล้วโฟกัสที่ภาพรวมเอาคอยเป็นหลักนะครับ ถ้ามีการลงมา throw back แล้วยก low โฟกัสที่จะไปต่อได้ อย่าง ethereum ผมก็มองโอกาสที่จะลุ้นในการไปต่อได้นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลอยู่ที่ภาพย่อย หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยการลงมา throw back นะครับ หากไม่หลุด low ล่าสุดแถวๆช่วงนี้ในภาพ สี่ ชั่วโมงเนี่ยสักประมาณ สามพั พันหกร้อยสามสิบแปด เนี่ยผมจะมองโอกาสในการไปต่อลุ้นในการไปต่อของเอาคอยทั้งหมดเลยนะครับหรือใครที่อยากจะปลอดภัยเหมือนที่ผมได้บอกไปนะครับให้รอ อี เอ็ม เอ สี่ชั่วโมงเนี่ย cross กันขึ้นทุกเส้นเพื่อนๆค่อยโฟกัสในการกดเทรดเพิ่มเติมหรือให้ เอ็ม เอ ซี ดี ในภาพสี่ชั่วโมงเนี่ยกลับมายืนเหนือศูนย์ค่อยโฟกัสในการเทรดฝั่งขาขึ้นเพิ่มเติมยกตัวอย่างเช่นเอาคอยอย่างเช่น Dogecoin กันบ้างนะผมกดเทรดแถวๆช่วงปลายไส้บวกประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วในตอนนี้นะหรือประมาณ สอง เอ็ม กว่าๆและผมก็อัปเดตแผนในในกลุ่มไปนะก็เป็นการอัด margin เพิ่มเติมเมื่อวานนี้ก็บวกมาเล็กน้อยนะประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ให้เคลียร์ position ไปแล้วก็วันนี้ผมรอในการพักตัวก็เดี๋ยวจะแจ้งเพื่อนๆเข้าเทรดใหม่แต่ว่าแผนเนี่ยผมอัปเดตไปแล้วว่าเราจะโฟกัสยังไงกันบ้างผมก็แบ่งไปสามกรณีด้วยกันที่เราจะโฟกัสในการอัด margin สำหรับ Dogecoin เพิ่มเติมนะเนื่องจาก spot เนี่ยผมยังคงถืออยู่แล้วก็ยังคงบวกค่อนข้างเยอะเลยในตอนนี้นะครับในฝั่งของ Dogecoin เองผมก็รอโอกาสจังหวะในการลงมา throwback เช่นเดียวกัน Dogecoin เนี่ยผมจะโฟกัสในฝั่งของสภาพคล่องเพิ่มเติมด้วยนะซึ่งสภาพคล่อง Dogecoin เนี่ยอยู่แถวๆโซนด้านล่างนะประมาณแถวๆช่วงนี้เนี่ยนะครับแล้วก็แถวๆช่วง low เดิมเนี่ย ศูนย์จุดหนึ่งแปด แถวๆนี้ถ้ามีสัญญาณการกลับตัวผมจะอัปเดตแบบ real time ใน Discord กับเพื่อนเท่านั้นนะครับ เอ็กซ์ พี แอล กันบ้างนะครับก็เป็นหนึ่งเหรียญที่เริ่มมีการ break out นะแต่ว่าโครงสร้างล่าสุดเนี่ยเป็นชุด sideway นะครับฉะนั้นเรา เอ็กซ์ แอล พี เนี่ยถ้าหากไม่หลุด ศูนย์จุดสามหกสามสี่ ผมจะมองโอกาสที่จะลุ้นในการไปต่อได้ซึ่ง อาร์ อาร์ ค่อนข้างคุมอยู่เหมือนกันนะครับก็อย่าลืมไปโฟกัสกันดูเพื่อนๆครับในฝั่งของไอเดียการเทรดอื่นเพิ่มเติมเดี๋ยวผมอัปเดตใน Discord เลยกันนะครับก็แบบ real time เลยนะแล้วก็คลาสในการสอนเทรดเดี๋ยวผมไปนัดอัปเดตหลังจากที่ผมกลับไปอยู่ที่ไทยเลยกันนะครับก็คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ